สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของ Acer Aspire V Nitro สิบเจ็ด นิ้วมาฝากกัน เรามาเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อนเลยครับ โดยจะเป็น notebook เกมมิ่งที่มีสเปคสูงมาก ทั้งจาก Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดสองศูนย์ เอช คิว จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม แรม สิบหก กิกะไบต์ เอส เอส เอช ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ บวก แปด กิกะไบต์ Blu-ray Drive แล้วก็ ยู เอส บี ถึง สี่ พอร์ต แน่นอนว่าเล่นเกมลื่น นอกจากนี้ยังเป็น notebook ที่มีหน้าจอสวยและใหญ่มาก เพราะใช้จอ ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี และที่สำคัญขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วที่โดนใจหลายๆคนนะครับ ต่อมาก็คือมีบานพับที่เจ๋งสุดๆ เรียกได้ว่ามีความแข็งแรงทนทาน นอกจากนี้ระบบเสียงยังดีแบบสุดๆ เพราะว่ามีลำโพง สี่ ตัวพร้อมระบบเสียง Dolby Home Theater ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเสียงดีกว่าเกมมิ่ง notebook มาตรฐานตัวอื่นๆจริงๆ ปิดท้ายกันด้วยราคาสุดคุ้มค่า สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ชมข้อดีกันไปแล้วเรามาดูข้อสังเกตกันนิดหนึ่ง โดยเป็น notebook เกมมิ่งที่น้ำหนักสูงมากถึง สาม กิโลกรัม บอกได้เลยว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียว จะมีปัญหาบ้างสำหรับการเดินทางไกลๆ ต่อมาดีไซน์ค่อนข้างเรียบหรูมากเมื่อเทียบกับเกมมิ่ง notebook แบรนด์อื่นที่ดูดุดัน ซึ่งอันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวบุคคลนะครับ มาดูในเรื่องคีย์บอร์ดก็อาจจะดูธรรมดาไปสักเล็กน้อย จัดว่าเรียบๆดูไม่หวือหวา แต่ก็สามารถใช้งานได้ทั่วๆไป ปิดท้ายด้วยความร้อนและการรับประกัน อาจจะเป็นข้อกังวลแบบสุดๆนะครับ แต่ทาง Acer ก็มีการรับประกันและศูนย์บริการที่ค่อนข้างดีอันดับต้นๆในตลาด notebook ตอนนี้เลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือทัศนะของทางทีมงานนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe เราจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน และเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ